ต้มแซ่บมันฮ้อนเนี่ย อ่อนแล้วก็ใส่อ่อนพี่น้อง ลาบเนื้อลาบเนื้อพี่น้องมื้อนี้ มาแซ่บๆนำบ่าวเหลาเด้อพี่น้องซอยไว้เด้อพี่น้อง ตับแล้วก็เนื้อแล้วก็ผ้าขี้ริ้วพี่น้องแล้วก็ผักหอม บ่าวเหลาสิหมักเพียให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องผู้ใดอยากได้สูตร เทเลยพี่น้อง แช่ไว้พี่น้องแช่น้ำเพียไว้ให้เนื้อมันแข็งพี่น้อง ประมาณห้าห้านาทีพี่น้องจังจังมาปรุงกันพี่น้อง ได้เพียมาหลายมื้อนี้ สิเฮ็ดสูตรเด็ดๆให้พี่น้องเบิ่ง สิแช่ไว้พี่น้องแช่ไว้จั่งซี้ ผักหอมก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ห้านาทีจั่งสิปรุงให้พี่น้องๆเบิ่ง ต้มแซ่บมาแล้วต้มแซ่บพี่น้อง ต้มแซ่บเป็นหม้อเลยพี่น้อง เอาผักหอมลงไป เอาผักหอมลงไปพี่น้อง ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ต้มซี้น มีทั้ง ลาบทั้งก้อยพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยนึ่งใหม่ๆอ้ายทวนๆเลย สิแซ่บคักอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกพี่น้อง ที่บ่าวเหลาได้ต้มซี้นแล้วก็ มีก้อยพี่น้องหมักขี้เพี้ยไว้พี่น้อง หมักไว้ล้นให้ ให้เนื้อมันแข็งพี่น้อง แบบ ต้มพี่น้องเบิ่งสีสัน ต้มเครื่องในอันพี่น้องแล้วก็ใส่ตันพี่น้องแล้วก็ลูกอ่อนหลายอย่างพี่น้อง แล้วก็สิปรุง ก้อยให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เอาสิปรุงให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้
ปิวแรงแท้
ใส่พริกผงลงไปพี่น้อง พริกผงกับขัวเองพี่น้อง เนื้อนี่แข็งขนาดพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว อาหารแซ่บๆพี่น้อง ครบสุดเลยมีต้มมีลาบ แล้วก็ ใส่ปลาร้า เอาบีลง ใส่พวกหอมลงไป แล้วก็ซีซีบีใส่น้อยหนึ่งพี่น้องเออพอพอ เพราะว่าขี้เพียมันก็ขมนะ คนกันเลยบัด ตีดผักสะระแหน่ใส่น้อยหนึ่ง เพื่อผมความหอมพี่น้อง มีทั้งต้มทั้งก้อยพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ มันก็แซ่บแล้วพี่น้องอาหาร ถือว่าอาหารดีเลยพี่น้อง เอาคนกันเลยบัดนี้ มองสีสันพี่น้อง อาจจะมีน้ำจักหน่อยพอน่ะพอน้ำขี้เพีย เบาแล้วสีสดเลยพี่น้อง เอาก็สิซ้ำนี่ละบัดนี้ ก็สิ รับชมกันเลย สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ครูสู้คนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวเหลา Channel พี่น้อง วันนี้สภาพพี่น้องมากิน ต้มแซ่บพี่น้องต้มแซ่บกับก้อยพี่น้องลาบก็ว่า ลาบเนื้อพี่น้อง ลาบ ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องผักเราก็จะมีผักกาดขาวแล้วก็มักแตงพี่น้อง มาแซ่บเมาแล้วพี่น้อง ต้มแซ่บมันร้อนเนี่ย รอบค่ำพี่น้อง ประมาณหกโมงเย็นพี่น้อง ต้มกระดูกอ่อนแล้วก็ไส้อ่อนพี่น้อง มื้อนี้มีทั้งก้อยทั้งต้ม ครบสุดเลยพี่น้อง เปลี่ยนเมนูพี่น้องก็จุมาหลายรอบแล้วพี่น้อง รอบนี้เลย ได้จัดต้มกับก้อยพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง ต้มแซ่บใส่มะขามหน่อยพี่น้อง สมๆเลยพี่น้องแซ่บขนาด ตับพี่น้อง ผมมันร่ำเลยพี่น้อง บ่าวเหลาก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องมักกะไลค์ถูกใจก็แชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องบ่าวเหลานำเด้อพี่น้องผู้เพิ่นมาเขามารับชมใหม่ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดี